เปิดคลิปต้นเหตุดราม่าสามีบุ๋มปนัดดาเล่นกับลูกชายหลายคนบอกสงสารค่ะ มีแต่ละบ้านกันเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันจริงๆ และที่ผ่านมานั้น ครอบครัวของดาราคนไหนเผยโมเมนต์เลี้ยงลูกกับลูกก็เจอนั้นดราม่าชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกค่ะ เช่นเดียวกับล่าสุดนั้นบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ได้โพสต์โมเมนต์ที่สามีก๊อตอาทิตย์นั้นเล่นกับน้องอเล็กค่ะ ที่เธอระบุข้อความว่าแฮชแท็กเมื่อมีพ่อเป็นนักกล้าม และเมื่อมีลูกเป็นเด็กผู้ชายกันละเล่นจึงออกมาเป็นแนวนี้ อันนี้น้องจับนิ้วคุณพ่อขึ้นไปเองแล้วก็ปล่อยตัวลงมาเองค่ะ เสียดายที่เล่นก่อนหน้านี้ไม่ทันท่ามกลางชาวเน็ตหลายคนชมความน่ารักของทั้งคู่มิวายเจอดราม่าค่ะ คอมเมนต์ชาวเน็ตมาเตือนทั้งบอกว่ากระดูกน้องยังไม่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวข้อต่อแขนมีปัญหาค่ะ สงสารน้องอเล็กบ้างอะไรบ้างค่ะ